ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน กันด้วยเลยนะครับผมวันนี้มาหากับผม เอฟ วาย ดี ดีเจ็ดสามแปด จี เอช นะครับผม ไม่มีอะไรทำ นี่เนาะผมก็ ติ๊กถูกทั้งหมดแล้ว อืม อืมอีอีอะไรนี่เนี่ยเดี๋ยวผมกดยกเลิกนี่เห็นนะ อืม อ๋อนี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมแจกของ นะครับผมเหนื่อยชี เฮ้ย เอ้ย มาแล้วมาได้มาแล้วเราจับโอ้ กู ใครว่าไอ้หลอดโดเนทมันบังมั่ง เดี๋ยวไปเอาออกให้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อน เอาออกก่อนตัวนึง รำคาญหลอดดู เอาแค่โดเนทขึ้นจอก็พอละ เอาแค่ โดเนทโดเนทก็พอ ดูก่อนว่าขึ้นไหม นี่ไงขึ้น ชื่อนี่ผม ทำภารกิจอยู่เนาะ แรงบอลผมแรงบอลครับ ผมแค่แรงบอลนะครับอันเนี้ยมันบั๊กนะครับ เออยังไม่เคยขึ้นเลย ขอให้มันแบบเร็วเล่นเร็วๆไม่ใช่แบบเร็วๆนะครับ ทำมาทำไม่ เมื่อกี้ไม่เห็นหรอกเขาแจ้งความก็แจ้งว่าเนี่ยครับแอด สมมติว่าผมจะแจ้งว่า เอ่อแอดแอดอะไรวะแอดอะไร เนี่ยครับ พาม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  พาม อาจจะดูแบบแบบนี้นิดนึงแต่ไม่ค่อยแหลก อยู่ในล็อบบี้มันจะแหลกๆอย่างเงี้ยเนี่ย คือ stream ไม่แหลกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ คนที่เล่นนั่นแหละกดกดนี่นะครับ ดิสคอดผมผมนะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็ donate ก็ศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหกเก้าขวาซ้าย ซ้ายล่างเลยนะครับผม พามผมผมผม อืม อืม พูดผิดไม่ได้ ตัวที่ใช้เล่นวันนี้ก็คือ เอ หนึ่งสามสี่ ไม่ใช่ เอ หนึ่งสองสี่ พาม ทีม สตรีมไม่ดีเลยใช่ไหม ก็ตุก แลกอะไรวะ โอ้รำคาญมาแหลก ดูดิ แม่งค้างอะมันแหลกอะ ต้องไปลงมอดใหม่อีกอะโอ้ยรำคาญ แต่มันก็แทงฉัน ดาเดนดา ตา เขามาเลย
I can't think straight, need the light.
ลาลา
I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out this I think I need is just a better education to understand a world that's so complicated. Every night faded, just so I can sleep
เออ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 
I have dreams
เฮ้ย
If you get what I'm saying. All your thoughts, but life is like you got
อืม อืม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 